คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธี ลงโฟลเดอร์ node Gala นะคะ หรือวิธีซ่อมเป็นวิธีเดียวกัน ถ้าสมมติ node หลุดก็นิกก็จะชอบ delete แล้วก็ลงใหม่เลย มันก็เป็นวิธีเดียวกันกับการลง Gala node ใหม่นะคะ นิกจะลงผ่าน VPS ยี่ห้อAmazon นะคะก็เราก็จะใช้เป็นระบบ Linux เพราะฉะนั้นทุกคนก็มากดตรง See Guide ตรงนี้มันก็จะมาขึ้น อีกแท็บหนึ่ง จะเป็นวิธีการนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวนิกจะมาเล่าแล้วก็ทำให้ดูเลยจะได้เข้าใจง่ายนะ ต่อมาก็เปิด Amazon นะคะ แล้วเข้ามาที่ Lightsail ของ Amazon คือทุกคน ถ้าสมมุติใช้ VPS เดียวกันนี้กันเนี่ยก็คือก็ต้องไปสมัคร ลงทะเบียนแล้วก็ ผูก payment ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Lightsail นะคะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เราจะ แล้วเราก็ create instance เราจะใช้ Linux นะ แล้วก็เป็น OS อย่างเดียว นี่ รุ่นที่เขาบอกคือ Ubuntu Linux 20.04 ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เลือกอันนี้ เสร็จ ลงมา เราจะเลือกอันนี้นะ เพราะว่าสเปคเนี่ยมัน cover เซิร์ฟเวอร์อันใหม่ของ Gala ตั้งชื่อ ก็ create instance ก็แบบสเปคที่มัน cover ของ เซิร์ฟเวอร์ของ Gala นี้นะคะ มันก็จะอยู่ราวๆประมาณ 20 กว่าดอลลาร์นะ ต่อเดือน มาแล้ว เสร็จแล้วก็มา ตรงจุดๆในนี้แล้วก็ connect เดี๋ยวนิกจะ share screen อันที่มัน pop up ขึ้นมานะ พอมาขึ้นหน้านี้แล้วเนี่ย ต่อมา เราก็จะ กลับไปที่ เราต้องไปดูคำสั่งที่หน้า Manual ของ Gala Node Software นะคะ หน้านี้ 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 เพื่อที่จะไป copy คำสั่งอันแรกที่เราจะดาวน์โหลดนะ อันนี้เดี๋ยวนิกจะ ก๊อปไว้ใน description ข้างล่างอีกทีนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายหานะ อันนี้ก็โหลดโหลดโหลด รอกัน สักพักเลย มันก็ถามนะว่าเราจะ modify config อะ เราต้อง นี่ install the package เวอร์ชันใหม่ เสร็จแล้วเราก็ ไป copy คำสั่งต่ออันถัดไปนะคะ คือตัวนี้ Enter แล้วมันก็มาตรงนี้นะ ว่าเรากำลัง install Linux headless version กด yes แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะ เราก็มา copy บรรทัดนี้ เพื่อที่เอาไปใส่ ในเบราว์เซอร์ เปิดแท็บใหม่ ใส่ในเบราว์เซอร์ enter แล้วก็ confirm เขาบอกว่า all set เรากลับไปที่ ไอ้ Lightsail ของเรานะ มันก็ จะขึ้น หน้านี้ แล้วก็กดแท็บ enter กดแท็บ save เรียบร้อยแล้ว มันขึ้นอย่างนี้เซฟว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดแท็บอีกที enter คือ exit นี่เขียนแล้วนะว่า installation finish โอเค เรามาตรวจดูซิโอเคจริงเปล่า คำสั่งที่ไว้ตรวจเช็คเดี๋ยวนิกจะใส่ไว้ใน description นะคะ เรียบร้อยแล้วมันขึ้น active running อย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ค่ะ วิธีการเช็คดูว่า node เราออนไลน์หรือเปล่า ก็ให้เข้ามาดูตรงนี้ทุกครั้งนะ คลิกที่ชื่อเรา แล้วก็ไปที่ Account ไปที่ Node Info แล้วเนี่ย มันสีเขียว แสดงว่า node ของเราออนไลน์แล้ว เราจะต้องเข้ามาเช็คดูทุกวันนะคะ เพราะว่าเผื่อแบบระบบหลังบ้าน Gala เขาอัปเดตและทำให้ node ของเราหลุด เราก็จะต้อง มาทำวิธีการลงใหม่เหมือนที่นิกทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ การลง การ install Gala node ผ่าน VPS Amazon ง่ายมาก นิกสอนให้อย่างช้าๆนะ ทุกคนทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ